สวัสดีค่ะ วันนี้ Feel So Very Good จะพาท่านไปไหว้พระนอน วัดไผ่ล้อมจังหวัดจันทบุรีกันค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ปูนปั้นปิดทอง ขนาดหน้าตักกว้าง 32.49 เมตร ยาว 54.19 เมตร เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2519 โดยนายมนัส กลิ่นขจร จากกรมศิลปากร ภายในวิหารมีพระพุทธรูปมากมายให้สักการะนะคะ วัดไผ่ล้อมนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2320 นะคะ สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาค่ะ ได้รับโปรดเกล้ายกขึ้นเป็นพระอารามหลวงเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ค่ะ ขณะนี้ทางวัดกำลังก่อสร้างพระมหาเจดีย์ธรรมโมลีอนุสรณ์เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ วันนี้ Feel So Very Good ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ